ราะว่าตอนเนี้ย ที่เชียงรายนะเวียงป่าเป้าเชียงใหม่เชียงรายนี่ฝนตกวันเดียว170แล้ว
ฮะ อื
นะเพราะฉะนั้น200นี่ตัวเลขกระจิบไปเลย
ม
นะเพราะฉะนั้นแน่นอนบางพื้นที่มันก็อาจจะ300ได้
ครับ
นะ
โอ้ใช่
บางพื้นที่ก็ 200นะครับเชียงใหม่เชียงรายตอนนี้วันนี้จะตกหนักนะครับ
อืม
ในภาคตะวันออกภาคอีสานล่างแล้วก็ขึ้นไปภาคกลางภาคตะวันตกภาคเหนือเมื่อวันนี้ตกหนักนะตกหนักกว่าเมื่อวานอีก
อืม ครับ
แล้วก็วันที่2ก็จะเริ่มเบาแต่ว่าก็ยังถือว่าหนักนะครับ
ครับ อืม
หมดวันที่2ไปจะเริ่มเบาจริงๆนะเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมคิดว่าฝน3วันเนี่ยนะครับแน่นอนเกิน200หลายแห่ง
อืม
นะครับทีนี้มันก็ต้องมาดูว่าตรงไหนล่ะที่มันเปราะบาง
ครับ
นะตรงไหนที่มันจุดกัดน้ำไหลหลากหรือน้ำท่วมรอการระบายเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนอ่ะเพราะว่าถ้าฝนระดับอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามนะติดตามสถานการณ์ซึ่งคือศูนย์เตือนภัยแห่งชาติเนี่ยเขาก็ติดตามอยู่นะแล้วก็ได้แจ้งเตือนเป็นระยะระยะเหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณนพดลน้ำท่วมรอการระบายเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ศูนย์เตือนภัยแห่งชาติเนี่ยเขาจะไม่ค่อย อะไรอะในเชิงคือเราเนี่ยไม่รู้หรอกว่าระบบระบายน้ำรับได้เท่าไหร่
อืม
ถูกไหมผมก็บอกว่า
ครับ ครับ
เราอย่าไปจับตัวนี้เลยเพราะว่า น้ำท่วมรอการระบายมันขึ้นอยู่กับความสามารถของชุมชนของเมือง
ครับ
ใช่ไหมบางแห่งตก60มิลลิเมตรอย่างที่เชียงใหม่อ่ะรวมแล้วใช่ไหม
อืมอืม
ระบายนะรอระบายกรุงเทพจะ80ก็ได้ นะขอนแก่นจะ40ครั้งที่แล้วขอนแก่นรู้สึกจะ50มิลลิเมตรอ่ะ40-50มิลลิเมตรก็ท่วมแล้ว
ท่วมท่วม
เห็นไหมนี่มันแตกต่างกันระหว่างชุมชนไงนะเพราะฉะนั้นมันจึงยากต่อการที่จะเราไปคาดการณ์ว่าจะท่วมจะเราระบายนะ
นะ ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ท้องถิ่นจะต้องประเมินตนเองให้ได้อะว่าคุณมีความสามารถได้เท่าไหร่อะแล้วคุณก็ประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนอย่านำรถลาไปนะวิ่งไปตรงนู้นตรงนี้หรือจอดรถไว้อย่างเงี้ยมันเสียหาย
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญมากเลยชุมชนต้องรู้ตัวเองเนี่ย
ครับ
นะครับผม
อืม